หน้าโดนแบนมึงทำไงเนี่ย
ก็มึงขับ กูก็ report ตามปกติของกูปะวะ
มึงยังไง
พี่
ไม่ใช่มึงยังไง
อะไร
กูโดนแบนมึงไม่เห็นใจกูเหรอ
มึงโดนแบนก็มึงทำ
แล้วมึงแบน
ผู้โดยสารร้องเรียนคนขับรถผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งหลังจากที่ขับรถได้แย่มาก แถมยังใช้คำพูดที่คุกคามผู้โดยสารด้วย เป็นการถามคำถามซอกแซกถึงเรื่องส่วนตัว พอหลังจากที่ report ไปนะคะ เกิดเรื่องผวาขึ้น เพราะว่าคนขับรถนี้มาดักรอที่หน้าห้องพัก แล้วยังขับรถตามประกบทำร้ายร่างกายแล้วก็ด่าทออีกด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
หน้าโดนแบนมึงทำไงเนี่ย
ก็มึงขับ กูก็ report ตามปกติของกูปะวะ
กูขับ หน้าถ้ากูขับจริงมึงไม่ได้มีชีวิตอยู่มานี้หรอก มึงยังไง
พี่
ไม่ใช่มึงยังไง เคลียร์กันเลยพี่เฮ้ยผมไม่ยอมพี่ผมโดนแบนพี่เข้าใจผมว่าแม่ง เนี่ยมันรายงาน
กูอะไรอ่ะกูอะไรอ่ะ
ก็กูโดนแบนมึงไม่เข้าใจหรอก
แล้วทำไมกูถึงแบนอ่ะ
กูจะไปรู้บริษัทมันหรอมึงอ่ะไปบอกมันให้กูแบนกูมึงยังไง
ก็บอกว่ามึงขับเหี้ยมึงฝ่าไฟแดงทุกไฟเลย
ไม่ใช่ ฝ่าไฟแดงไอ้หน้ากูฝ่าเดียวเองแล้วคนอื่นเขาไม่ฝ่าไอ้ เป็นไอ้แว่น ไอ้หน้ามึงหลบหน้าหลบตากูเหรอ
มึงไปตำรวจกับกูปะล่ะมึงไปแจ้งตำรวจกับกูปะล่ะ
แจ้ง ไอ้นี่มึงเกี่ยวกูก่อนมึงยังไงรหัสกูจะโดนแบนเนี่ยพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ก็มึงขับเหี้ย กูต้องไปทำงานปะ
กูเข้าใจว่ากูขับนี่แต่คือแล้วมึงถึงไหม
กูผิดอะไร
อ๋ออาชีพเหรอ
ทำไมกูอัดไม่ได้หรอพี่
อาชีพเหรอ อาชีพเหรอ ไม่รู้พี่เคลียร์เลยพี่
ไม่พี่
ฮะอาชีพเหรอ
อะไรมึงจะทำอะไรกูกูแจ้งความนะ
มึง ไอ้หน้าแบนไอ้กูตบแม่งเลยไอ้มึงทำกูโดนแบนแล้วมึงรับผิดชอบกูได้ ไอ้หน้าไปเรียกผู้ชายมาเลยเด้งมาเลย มึงโดนแบนไงไอ้กูเสียเวลาไหมทั้งคืนน่ะ
แล้วกูไม่เสียเวลาเหรอ
ลาวไอ้หน้ามึงเรียนแล้วมึงไปเรียนได้ไหมแล้วกูอ่ะกูวิ่งได้งานเมา
ก็มึงทำมึงก็ต้องโดนมึงก็ต้องโดนตามกฎปะ ถ้าสมมติกูแจ้งแล้วมึงไม่จริงเขาจะแบนมึงปะกูถาม
กูเข้าใจแต่คือกูก็ต้องมาปลดแบนมาเสียเวลามึงไม่เข้าใจหน้าที่กูไงนี่มึงคุม
มึง
มึงคิดว่ามึงหลบได้เหรอ
ฟังทุกคน กูไม่ได้หลบมึงกูหลบแดดค่ะมึงฟัง
ฮะ หลบแดดกูไหนแดดแกล้งบ้า
มึงไม่ต้องมายุ่งกับส่วนตัวของกูมึงหลบกูเหรอมึงเอาดิ
อย่ารั่วอย่ารั่ว มึงไปเรียกผู้ชายมาปะ
มึงไม่
ไม่กูไม่ได้เก่งกับผู้หญิงหรอกนี่เดี๋ยวหาว่าเก่งกับผู้หญิง
ให้ กูเรียกกับผู้ชายทำไมมึงมีปัญหากับกูมึงคุยกับกู
ไอ้กูคิดว่ามึงจะติดไงแป๊บนึงพี่แต่ขอเคลียร์5 นาทีกับไอ้เนี่ย
มึงไม่ต้องเรียกกูไอเชียแว่นมึงก็เชียเหมือนกันค่ะ
ไอ้สัตว์ โอ้ยหน้ามึงอะตัว
อะไรมึงอะหน้า
ทำไมมีอะไร
ทำไมมึงอะมีอะไรป้ามึงจับโทรศัพท์พี่
แว่นไอ้สัตว์รั่ว มึงรั่วมากเหรอแว่น ช่วยใครใครช่วยมึง
กูไม่ได้ให้ช่วย กูให้ดูหลักฐานมึงดูหลักฐานหน้ากล้องเลย
ไอ้หน้ากูโดนแบน แว่น
มึงดูหลักฐานหน้ากล้องเลย อะไร
กูโดนแบนมึงไม่เห็นใจกูเหรอ
มึงโดนแบนก็มึงทำ
แล้วมึงแบนกู
มีผู้ใช้ ทวิตเตอร์ โพสต์คลิปเหตุการณ์และข้อความระบุว่าเหตุเกิดเมื่อเช้าของวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ขณะที่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำงานตามปกติ แต่คนขับเสื้อดำได้ไปดักรอที่หน้าคอนโด แล้วขับตามประกบออกมาต่อว่าและทำร้ายร่างกายเราตามในคลิปเนื่องจากเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2566 ได้เรียกรถผ่านแอปพลิเคชันไปทำงานตามปกติ แล้วได้คนขับรถเสื้อดำคนนี้ ซึ่งเขามีพฤติกรรมที่ขับรถแย่มาก มีคำพูดเชิงคุกคาม ถามซอกแซกเรื่องส่วนตัว ซึ่งมารู้ทีหลังว่ารถที่ใช้ขับ รวมถึงตัวคนขับไม่ใช่คนเดียวกันกับที่ขึ้นในแอปพลิเคชันด้วย พูดง่ายๆก็คือ สวมรอยเอาแอปของคนรู้จักมาใช้นั่นเองหลังจากที่ report ผ่านแอปไป วันถัดมาเขาก็มาดักรอที่หน้าคอนโด แล้วขับตามมาประกบเราเพื่อมาด่าแล้วก็ทำร้ายร่างกาย ตามที่เห็นในคลิปเลย สุดท้ายอยากฝากเตือนภัยทุกคนให้ระวังด้วย ประเทศนี้วันดีคืนดีจะตายตอนไหนก็ไม่รู้ ทางผู้โดยสารยังบอกอีกว่าได้แจ้งความไปแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุ แต่ว่าคดียังไม่มีความคืบหน้า แล้วก็ถามไปยังแอดมินของแอปดังกล่าวด้วยว่าทำไมคนขับรถถึงรู้ข้อมูลส่วนตัวของผู้โดยสาร คำตอบที่ได้รับเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ ผู้ใช้ ทวิตเตอร์ ได้เผยภาพข้อความสนทนากับแอดมินของแอปดังกล่าว ถึงความสงสัยที่ไรเดอร์ผู้ก่อเหตุรู้ข้อมูลส่วนตัวของผู้โดยสาร จนสามารถติดตามมาดักรอถึงหน้าที่พัก พร้อมกับถามหาความรับผิดชอบ ซึ่งทางแอดมินได้ตอบกลับโดยทันที ยืนยันว่าไม่ได้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของผู้โดยสาร และตอนนี้กำลังติดต่อกลับจากทางตำรวจ หลังจากที่ผู้โดยสารได้ไปแจ้งความแล้ว เมื่อเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา เราจะให้ความร่วมมือการสอบสวนอย่างเต็มที่ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ